โหย
อุ้ย อุ้ยข้างบนแม่งยิงมันเลยอะ
ที่เราไม่ดีต้องขึ้นขึ้นที่สูงมาก่อนขึ้นที่สูงได้ขึ้นไปก่อน
มามาขอบวง อุ้ย โอ้ยข้างบนแม่งยิงฟรีเลยไอสารเลว อุ้ยเจ็ดคนสามตี อือหือ เฮ้ยขึ้นไม่ได้เหรอวะ อุ้ยโดนโอ้โหคุณกัสกระหวังสุดท้าย
โอ้โหเลือดกระตังติ่งหนึ่ง ต้องงั้นมันออกวง โอ้โหข้างล่างสามคน เฮ้ยเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวคุณกัดคนเดียวสู้ไปเลยอย่าหนี
สอง
มันจะชุบเพื่อนมันจะชุบเพื่อน เอาต่อยโอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้ย <laughs>
จริงๆถ้าเมื่อกี้มันหันมายิงคุณกัดนี่ อาจจะไม่จบอย่างนี้ก็ได้
อืม